ไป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 ไว้แล้ว ตัวอะไรดีวะ
เรามาเลยเทเมา
ตะปะเดปะปะ
ไปนี้ดีกว่า อะเฮืออะเฮือ
ที่อะไรก็ลงได้ครับ
เฮ้ยพูด
ถ้าใจรัก
เฮ้ยไม่ธรรมดา
กรุณาทำความเข้าใจใหม่นะครับ
คนเล่นเก่งเล่นตัวอะไรก็ลงได้เลย
ไปไปไป
เนี่ย
ได้แต่ให้โลมทั้งทีมไอ้เหี้ยเจาะให้หมด เปิดให้หมดเอาระเบิดวางให้หมด
Healing station.
วางแถบไปตรงนี้นะ อันนึง
จ้ะจ้ะจ้ะ
Down to 5 seconds. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
แกนวางบนแฮทเลยเนี่ย
ฮะ
แม่ของไอ้แกนวางบนแฮทเลย
เออว่ะ
อ้าว
กูไม่ทันขาดคำเลยสัตว์ ตอนแรกกูก็จะยิงแล้วแหละตาม
เออ
แต่กูเห็นของไอ้แกนก่อนเลย
กูอยู่ข้างล่างกูไม่เห็นนี่สัตว์
Kona station deployed.
มันไปไหนหมดวะ นี่รูนี้รูนี้ ปุ๊ว่ะปุ๊ว่ะ
แอบแตกแล้วมั้งน่ะ
โทรมาทำไมครับโทรมาทำไม
แถบไม่แตกว่ะตี
ตรงนี้มีตรงเอาไม่แตกเหรอ
เออ
ตรงนี้มานะหน้าต่าง
ข้างล่างทวิตมาไล่ยิงกูหมดเลย
เฮ้ยมันยิงไล่พื้นว่ะ
อยู่ข้างล่างอะ
เนี่ยตัวหนึ่ง
มันไล่ผมอยู่
ห้อยว่ะมันห้อยว่ะ
ฝั่งเนี้ยมีโดรนเมื่อกี้
มันเข้าประตูได้ยัง
ยังเลย
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
บันไดบันไดบันได บันไดข้างหน้ากู
บันไดบันได
มันยิงกูอยู่ไอ้ต้น
เจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บแล้วเจ็บแล้วไม่ตาย
ทางเดินด้วย เข้า
นี่ทางเดินยาว
นี่ตรงนี้โซเฟียตัวนึงเจ็บ
รับโทรศัพท์มันเด็กโทรมา
เข้ามาแล้ว เอ้าแถบไม่แตกวะ
เป็นระเบิดเหรอ
ไม่แตก
กล่องตัวไอ้ต้น ปาดไอ้ต้นปาด
10 seconds left.
ปาดแล้วหลบเลยปาดแล้วหลบเลย
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful.
แถบ แหงไม่แตกอ่ะ
มันไม่แตกวะ
มันเดินผ่าน
มันโดดเข้ามามันไม่แตกเออ
โดดมายังไม่แตกแล้วเหรอ
ใช่
Secure the bombs.
อันนี้มีข้างบนปะวะ
มี
ตรงกู
ปิดด้วย ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย
เออ
หน้าเนี่ย
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Deploying welcome mat. Jammer initiated.
10 seconds left.
Door secured! Jammer deployed.
5 seconds. Bomb located by Op 4.
Doorway trapped. Station deployed. Camera ready to activate. Setting the welcome mat. Window barricaded! Setting up. EDD primed. Stand clear. Barricading the door! EDD primed. Stand clear. Kona station in place. Stay clear of blast zone.
มันต้องปูเปล่าวะ
ป่วยข้างหลังกูไอ้เหี้ยห้องครัวมา
เออเฝ้าไว้อะ ตัวนี้หน้าต่างเปิดแล้วนะระวังนะ หน้าต่างเปิดแล้วนะเพื่อน
Station in position.
ระวังไอ้ตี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 ห้องครัวโดนเจาะแล้ว
คนโดนแท็บเหรอ
นะ
ห้องครัวโดนเจาะแล้ว
เออเออเออ
โอ้กำลังจะพูดเลยว่าเรามีต้นอยู่
คือมันขึ้นไปข้างบนมันโหนเข้าข้างบน มันโหนเข้าข้างบนฝั่งนี้ฝั่งจุดห้าจุดอะไรวะจุดสามจุดสาม
มันสปอร์ตผมจากไหนวะ
นี่กลัวหน้าประตูมาที่ผ่านเลย
ดูหน้าประตูไว้ข้างหลังกูดูอยู่
มาแล้ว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 
อ่า
ไว้ใจกูข้างหลังกูดูอยู่
โอเคโอเคมุมมึงได้วะ กูดูหน้าประตู
เออ หน้าต่างมีว่ะหน้าต่างฝั่งซ้ายกูเนี่ยไอ้แคน
โอเคเดี๋ยวฟังเสียงโหนอย่างเดียว ฟังเสียงโหนเข้าอย่างเดียว กูเล็งหน้าประตูไว้
มันอยู่ตรงนี้กันตามแถวเนี้ยระวังนะ
เสียงวิ่งว่ะ
ฝั่งด้านขวาตามมี ในห้องซ้ายมึงอะเอ้ยฝั่งด้านซ้ายซ้ายยาวอะ ทางที่เข้าจากไอ้หน้าต่างอะตามนึกออกปะ
ฝั่งเนี้ยไอ้ตาม
เด็กมันเฝ้าอยู่ไอ้เหี้ยหัวแม่งโคตรเนียนกับกล่องเลยสัส
ว่ะ แคนเดี๋ยวไป
เออ
ฝั่งนู้นแทนดักอยู่เนาะโอเค
Down to 15 seconds.
มันอยู่ทางยาวตรงเนี้ย ผม ตาย
อยู่ฝั่งไอ้แฮนหมดอะเฮ้ย
Time expires in 10 seconds.
รีบไปเปลี่ยนเลย
ไอ้ตาม
ตัวหนึ่งกำลังมา
ทางเนี้ยมาแล้วทางเนี้ยทางนี้วิ่งมาส่องบันไดแล้ว
วิ่งหลัง
5 seconds left.
วิ่งมาแล้ววิ่งไปบันไดแล้วตาม
ตามเลย ขึ้นบนบันไดบนบันได
วายวายเหยียบแถบกู
Time limit reached.
อะไรอ่ะมันเหยียบแถบหน้าห้องอ่ะ
เออนะ
Secure the area. Keep the bombs protected.
ใช่ปะกูอยากแบบนอนดักยิงตีนตรงนี้ป่ะเต้
เอาดิเจาะดิเจาะดิ
เออ
เดี๋ยวเพิ่งเจาะเดี๋ยวเพิ่งเจาะรอกันดิ
Wall's done!
ทีหลัง
กูแม่งเลย
เดี๋ยวกูยิงโดนให้เดี๋ยวกูนอนยิงโดนเข้ามาให้ ถ้าบนมีคนไปปิดยัง
ยัง
ยังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขึ้นไปปิดเลย
Op 4 has located a bomb.
ด้วย
Plan your defenses accordingly.
วิ่ง
10 seconds to insertion. Down to 5 seconds.
ลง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 
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
เฮ้ย อันนั้น เอาด้วยแอน
Station is deployed.
เฮ้ยเงียบปิดดิ ไอ้แฮนโอ้ย
<laughs>
จะลั่นใส่แล้วเมื่อกี้
อะไรวะอะไรวะ ดุจังวะ
แค่ต้องการความปลอดภัยของผมเฉย
ทำไมไม่ปลอดภัยในเหล็กอัน เนี้ย
Kona station in place.
ไม่มาว่ะ
เฮ้ย
เข้ามาป่ะ
ตอนนี้ผมทำไมอ่ะ
ปืนลั่นปืนลั่น
บันไดเหลืองอะ
ดูดิ
แคปิตอล
ไอ้แฮนแม่งปิดของกูอ่ะ
น่ากลัวต้น
กูยิงได้
ไม่ได้มันบุกทางซ้ายมาแล้ว
ปืนลูกซองไอ้เหี้ยระยะแค่นี้กูยิงได้
เฮ้ยบันไดบันไดบันได
แคปิตอลวิ่งเข้ามาแล้วบันไดเหลือง
บันไดมาบันไดมา บันไดมา
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยบันไดเหลืองก็มา บันไดเหลืองมาด้วยนะบันไดเหลืองเล็ก
เออดูไว้ดูไว้
กูแตกแล้วกูแตกแล้ว เดี๋ยวกูดูบันไดกลางให้ไม่ต้องห่วงบันไดกลางมันมีกล้องอยู่มันมีกล้องอยู่มีกล้องอยู่กูดูอยู่ ไปห่วงทางอื่นเลยไปห่วงทางอื่นเลย
แม่งรู้ไอ้เหี้ย
One friendly operator remaining.
วิ่งมาแล้วข้างหลัง
บันไดเหลืองบันไดเหลืองประตูทางบันไดเหลือง
ไอ้แฮนกูบอกแล้ว เนี่ยมึง
All friendlies were
แคปิตอลแม่งยิงยัด
เปิดตรงนี้นะ
eliminated.
แปลกๆนะไอ้
สบายเลยเนี่ย
Mission failure.
สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ต้นเป็นไร มึงออกไป
ต้นโวยวายอ่ะ
ไอ้ต้นไปให้เขายิงทำไมวะ
เออ
ไปอ่ะ
ออกไปเฉยเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เป็นทำเหี้ยอะไร
อยากไปอ่ะ
อ่า
แล้วมึงบอกว่ามึงจะเฝ้าห้องไงอ่ะ
เอาเหี้ยไอ้แฮนปิดไอ้สัตว์
เฝ้าห้อง
เออต้นไปเข้าห้องวะ
แล้วใครปิดกำแพงวะ
มึงปิดรูกูอ่ะไอ้เหี้ย
มึงปิดรูแล้วมึงทำไมมึงต้องลน
แล้วใครปิดรูอ่ะกูว่าจะปา C4 เข้าไปอ่ะ
ไอ้แฮนนี่ไงไอ้สัตว์ตอนแรกกูดักอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมึงต้องลนวิ่งออกไป
กูจะวิ่งออกไปอ่ะทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูจะวิ่งไปยิงแคปิตอลไอ้สัตว์
งงเลยอ่ะ
กูไม่เห็นมึงเล็งปืนใส่มันเลยนะ
ก็เรื่องของกูไอ้สัตว์ ตายก่อนระยะเป็นโค้ดไอ้สัตว์
กูเป็นโค้ชไอ้เหี้ย แต่มึงไม่ฟังอ่ะ
ฟังไอ้ เหี้ยคือถ้าอันเมื่อกี้ไอ้แฮนไม่ปิดนะกูเดินสะดวกเลยนะ
Need to use your drone to locate a bomb.
พวกกูสี่คนเป็นเด็กเกาะบอกเอาหมดแล้ว ข้างล่างไม่มี
นี่ขนาดกูนั่งเบาะที่ไม่มีพนักพิงแล้วนะไอ้สัตว์ ยังจะก่ออีกเหรอ
เออ
เฮ้ยมีมอสซี่อ่ะชั้นสาม
นั่ง เปลี่ยนข้างไง
ชั้นสามมีมอสซี่นะ
หวย
ยัดมันรู้อ่ะยัดแม่ โซนก็ไม่มีสัตว์
10 seconds before insertion.
แล้วมันซ้อนโดนกันแล้วมันไม่เห็นอะนะ
5 seconds to insertion.
ชั้นสามใช่ไหม
เออ
สาม
โอเค
A bomb must be located and defused.
แปะ
ระวังแตกนะ
เฮ้ยกูเจาะได้ว่ะ
ตัวปลอมอยู่ตรงนี้ตัวเนี้ยตัวปลอม
Clear.
ต้องยิงนะตรงนั้นน่ะ
Engaging drone. In position to knock it down.
Located a bomb.
อยู่ตรงจุดสามตัวนึง
มันมีฟอสนะ
เอ้ยมันมีโล่หัว
Located a bomb.
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยยิง
It is no longer in your
นี่อยู่นี่
ไม่ทัน
possession.
ยิงไม่ทันแฮนมาแล้ว
ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึง ตรงเนี้ย บันไดเนี่ยบันไดเนี่ย เอ้าไม่ตายเหรอ โอเคตายอยู่ตายอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน
บันไดเหรอ
มีโดนไหมอันนี้โดนหมด
Launching drone.
Friendly, last operator standing.
ทำไมยิงมันไม่ ตายวะ แม่งสะบัด
ไอ้หมอยซี่อ่ะ
ตัวนี้อยู่ไหนวะมาซี่
อยู่ตรงห้องกลางนู่น นั่นแหละ
วันนี้เสียงตรงนี้เลย
แม่งเอ้ย
All friendlies have been eliminated.
ผมยังว่า
ชั้นสอง ชั้นสองโล่งอ่ะ เข้าเลย
เป็นเผาไง
ที่ห้องน้ำอยู่
มามึงอยู่ปะ
ไม่รู้อ่ะกูปูไปแล้วอ่ะไม่มันไม่โดนอ่ะไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
ไม่เห็น
ระวังเผาได้แคน
Time to ring some ears. See you on the other side.
เปล่ากูเจาะระยะไกลอยู่
อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
เออ
เปิดรูอย่างงี้นะ
เผาตาย
สวย โอ้ยไอ้เหี้ยบันไดเหี้ยขึ้นมากูยิงไม่ตายกูยิงไม่ตายบันไดกลาง
โอ้เอ๊ะเฮ้ยจู่ๆเกมบั๊กก็ไม่มีเสียง
เอ้ายิงไม่ตายตรงบันไดอ่ะ เฮ้ยกูยิง
ไอ้ต้นเสียงบั๊กใช่ไหม ฮัลโหล
เออ ไอ้ต้นบอกเสียงบั๊ก
โอเค ไอ้ต้นมันค้างไปแล้วอะ เหลือให้คนหนึ่ง
ข้างล่างหมดเลยเว้ย
นี่ไงขยับ ปังนี่ไง
Friendly, last operator standing.
ไอ้ต้นเกมค้างปะวะ
15 seconds remaining.
เฮ้ยมาละ
ค้างเกมค้างเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ยเสียงมันหาย
10 seconds remaining.
มึงเอามีดทิ่มตัวเองตายอ่ะ
5 seconds remaining.
ยิง ลากเลยลากเลยลากเลยเออลากเผื่อโดน
Time expired.
มันหายใช่ไหมเนี่ย
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เจาะรูวะตรงจุด3ตรงห้อง เฮียห้องบี
มี
ตรงห้องบีเจาะรูยิงตีน ห้องบีเจาะรูยิงตีน ห้องบีเจาะรูยิงตีน
มีหน้ามึงอะตั้ม นี่นะ
ชั้นสามอยู่ไอ้แคนชั้นสามไอ้ตามชั้นสาม
ไอ้ ระวังทางยาวเจาะตีนยิงรูนะทางยาวอ่ะ
นี่ห้องนี้ห้องนี้กับคาน อยู่อยู่ เอ๊ะ
ไอ้ตาอยู่ชั้นสามใช่ไหม
เอ้ยเจาะรูยิงตีนเจาะรูยิงตีน
เออกำลังยิงโดนอยู่ สวย
เจาะรูยิงตีนนะ ตรงชั้นตรง ทางยาวอ่ะไปทางบีอ่ะ มันเจาะรูยิงตีนนะระวังนะ ไอตรงไอแฮนระวังเจาะรูยิงตีน
The defuser is no longer in your possession.
อยู่ข้างใน อยู่ในห้องสองตัวเลย
Activating drone.
ตัวหนึ่งยังไม่เห็น
The defuser has been recovered.
มีหน้าต้นหนึ่งเป็นตัวหนึ่ง
Stun grenade out.
You must recover the defuser.
มันอยู่ห้องเนี่ยคนหนึ่งห้องซ้าย
เว้ยโดนแฟน
อยู่ห้องกลางแล้วไปห้องกลางแล้วห้องกลางแล้ว อยู่ตรงนี้คนหนึ่ง
เอ้ายิงไม่โดน หัว
One friendly operator remaining.
โอ้ยเล็งหัวแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ตามหันกล้องเลย ตามหันกล้องไม่ได้เหรอ
นี่ไงหันนี่ไง ไม่เห็นเหรอ
ใช่
15 seconds remaining.
กล้องมันอยู่เฉยอะซดอะ
ผมหันแล้วนะ
10 seconds left.
โอ้ยเฮีย
เซเว่นมาฮะ